สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกเนาะผ่านพลังงานไพ่ไพ่ยานโลกและไพ่ขลังในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ พลังงานเป็น random และเป็น timeless นะคะ กระเด็นกระเด็นโอ้ยพลังงานความรักความเมตตามา เปี่ยมล้นเปี่ยมล้นความรักความเมตตาอปมัญญาอ้าวเมื่อกี้พูดเรื่องเปรียบเทียบ เปรียบเทียบก็มา compare with สบายดีกันไหมคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มากดคอมเมนต์ด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่าในช่อง วาย ที ที่เราทำอยู่เนี้ย ปีนึงนะคะ กว่าเพื่อนๆจะมาติดตาม เอ่อ สองพัน กว่าตอนนี้เราทำในช่อง ที ที เนาะ ที ที TikTok อืมไม่ถึงเดือนเพื่อน คนตามเท่านี้แล้วอะเท่านี้แล้ว ในนั้นก็แบบนะ กดไลค์กดแชร์ไม่หนีกันเหมือนกันค่ะ ก็ในนั้นชอบมากก็คือจะเป็นพลังงานแบบเนี่ยค่ะยานโลก แล้วก็จะมีต่างชาติซะเยอะนะคะ พลังงานในวันนี้คืออะไรหนอ โอ้ มีพลังงานของอนันตจักรวาลด้วย เรา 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 เราใช้พยานโลกแล้วกัน <coughs> ขออนุญาตค่ะรู้ครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ โอ้มรดกตกทอดมาตรงนี้อีก <laughs> ค่ะ <coughs> ช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพแต่แต่พ่อแก่มา พ่อแก่บางทีก็เหมือนท่านชีชีวกะอ่า <coughs> ที่ที่เกี่ยวกับรักษาโรคอะค่ะนะท่านมาดูแลให้ ดูแลสุขภาพด้วย ว้ายคารุครูบาอาจารย์ก็มาช่วยให้ อ่า บริหารอะไร บริหาร อ๋อ ถ้าเกิดบรรยากาศอะไรที่มันไม่เหมาะสมท่านมาช่วยปรับให้ <coughs> ถ้าจะมีเรื่อง ก็ถ้ามีอายุแล้วก็ในเรื่องมรดกก็ เขียนไว้ด้วยลายลักษณ์อักษรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทางที่ดีไปทำที่อำเภอเลยยิ่งดีค่ะนะ เมื่อเราสิ้น สิ้นไปมันก็จะไม่ได้เดือดร้อนมาก ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินทรัพย์สินใดๆนะคะ คนในครอบครัวควรจะรับรู้รับทราบไปด้วยด้วยไปด้วยกันนะคะ เพราะว่า ความตายเป็นของที่มันไม่เที่ยงเหมือนกันนะคะนะ โอ้ย สวรรค์สรรสร้างมาพร้อมกับจักรวาลทีเดียว ยืนยันพลังงานนะคะ เรื่องของสวงสวรรค์มากับ มากับอนันตจักรวาล มากับ universe เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่าน อ่ะ ใต้สำรับคือ แก้ตรงจุดอีกแล้วเหรอ <laughs> เออ นะคะ แหม คารุครูบาอาจารย์ ส่งพลังให้มากๆ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆในการทำนายไพ่ ขลังและยานโลกในวันนี้ พลังงานเป็นแรนดอมและเป็น timeless นะคะ เพราะฉะนั้น เป็น เพื่อนๆจะรับรู้รับทราบเวลาไหนก็ตาม มันอาจจะตรงทั้งหมดหรือบางส่วน ไม่ไม่มันมัน มันเป็นประโยชน์แน่นอนกับเพื่อนๆและคนรอบรอบข้างค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลสิ่งใดแชร์เก็บไว้ดู ถ้าเขาเด้งไปนะคะ ถ้าเขาเด้งไป ก็แชร์เก็บไว้ดูเพราะว่าเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ มันคล้ายๆเป็นเรื่องความรักจากจักรวาลวันนี้ที่ที่ส่งสารมาบอกเนาะเลขเก้าแปด เรียกว่ามันสู่การตื่นรู้ จริงๆค่ะ ตอนนี้นะ เราเห็นถึงพลังงานแห่งการตื่นรู้ที่ เพื่อนๆปล่อยวาง วางคือวางจริงๆอะ วางแบบไม่คิดอะไร วางแบบ ไม่ต้องไป เราต้องทำอะไร เกิดต่อมเอ๊ะเหรอ เอ๊ะ ต้องนั่น ต้องพุทโธไหม หรือไม่พุทโธไหม หรือต้องอสุภะไหม อะไรเงี้ย ถ้าจังหวะปัจจุบันขณะตอนนั้นคือวางก็ ก็วางค่ะนะ วางก็วางไป แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร เหมือนครูบาอาจารย์ท่านบอกรู้ซื่อๆอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นก็คืออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตรงนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรมันคืออดีตไปแล้ว มันผ่านไปแล้วนะคะ ปัจจุบันก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อยู่กับการปล่อยวาง คือประตูแห่งการเริ่มต้นใหม่ เรียกว่า เป็นสายธรรมที่เยียวยาได้ คือ แน่นอนนะ ความเป็นมนุษย์เนี่ย มีความ อ่อนไหว มีความเปราะบางมากๆค่ะนะ เพราะฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายมันเกิดทุกข์หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็อธิษฐานกันนะ หลายๆท่านมาสายธรรมเยอะมากนะ เรา เราสังเกตได้จากโพสต์ แล้วก็เพื่อนๆมากดไลค์ตรงนั้น แล้วก็เป็นสายธรรมที่เพียวๆเลย สายธรรมวัดป่าจริงๆนะ ก็ อืม อาจจะเหมือนเรา เหมือนเราเมื่อก่อนที่ ที่ไม่ได้เชื่อไม่ได้สนใจในทาโร่เท่าไหร่ แต่ แต่ว่าณวันหนึ่งมัน มันก็ถูกเปิดทางแหละ ให้เดินเข้ามาตรงนี้เอง เรียกว่าเป็น พลังงานเขาจะมาบอก บอกล่วงหน้า บอกล่วงหน้าเสมอนะคะ ก็ เราอาจจะตีความไปในมุมตรงนี้แล้วเพื่อนๆจะตีความให้ตัวเองแบบตรงๆก็ได้ตามคำพูดหน้าไพ่ก็ได้นะคะแล้วแต่นะแต่ว่าเราส่งพลังบุญพลังบวกเพราะฉะนั้นเราจะส่งพลังงานโดยรวมให้เพื่อนๆนะคะเป็นที่รู้กันนะในเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ว่าพลังงานจะ เป็นประมาณนี้นะคะก็ เป็นการเดินทางของจิตวิญญาณค่ะที่ที่เห็นถึงความอ่อนไหวเปราะบางของ คล้ายๆทารกในครรภ์น่ะ มีความรักความเมตตาของอนันตจักรวาลที่ส่งให้เหมือนเหมือนแม่ที่ดูแลลูกเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะ เราได้อบรับพลังงานแห่งอนันตจักรวาลไว้แล้วแล้วก็เราก็ยอมคืนทุกสิ่งให้ธรรมชาติของชีวิตเช่นกัน เช่นกันเพราะนั้นเรายอมรับในความตายเรายอมรับในอสุภะ เราพิจารณาถึงความตายเมื่อพระพุทธเจ้าพิจารณาถึงความตายทุกขณะจิต อ่า ปัญจวัคคีย์สาวกของพระองค์ก็มีองค์หนึ่งนะจำไม่ได้ว่าพระโมคคัลลานะหรือเปล่าท่านพิจารณาความตายแบบ วันละสามหนนะแบบเช้ากลางวันเย็นนะท่านบอกน้อยไปต้องพิจารณาทุกขณะจิตนะเรียกว่า อ่าครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นเพราะฉะนั้นเห็นว่าเราอย่างไรก็ตามเราจะพิจารณาอย่างไรก็ตามเรายอมคืนทุกสิ่งให้ธรรมชาติของชีวิตอย่างแน่นอนนะในไม่ช้าก็ก็เร็วนะเรียกว่าพลังงานที่ ที่เราสะสมมามันผ่านวิบากอะไรมามากมายเนี่ยมันสื่อถึงความจริงภายในที่ ซ่อนเร้น แน่นอนมันมันอาจจะมีเรื่องที่เรา เย็นชากับมันไปแล้วนะที่เราวางมันไปแล้วเรารับรู้รับทราบแต่ไม่ได้ต่อต้านมันมันคือพลังชีวิตที่ที่ไหลเวียน อีกครั้งมันทำให้เรายอมวางอดีตไปยอมเลิกเปรียบเทียบยอมยอมเลิกโทษตัวเองมันคือการปล่อยวางเพื่อที่ตอนนี้เราจะเกิดใหม่ไม่ใช่การสูญเสียนะคะเพื่อนๆแต่คือการคืนอิสระให้หัวใจของเราค่ะนะผลประโยชน์ต่างๆเราได้รับนะเราได้รับด้วยตัวเราเองการงานในพลังงานนี้เป็นงานที่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองนะคะก็แน่นอนเราเป็นมนุษย์มีช่วงที่เหนื่อยร้อนหนาวเย็น รักโลภโกรธหลงกังวลใจเสียใจคับข้องใจกิเลสทั้งหลายนะคะที่เราเห็นโลภะโทสะโมหะที่เราเห็นเราวางได้เราแค่รู้ครูบาอาจารย์บอกว่าแค่รู้รู้แล้วก็วางมันไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีมันเลยอ่ะจนกระทั่งเราตายอ่ะเรามีค่ะเรามีทุกขณะจิตอ่ะมันมาเรารู้เรามันมาเรารู้ค่ะครูบาอาจารย์บอกเรารู้รู้แบบไหนรู้จากอ่า ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์ท่าน เป็นลูกชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก่อนเพราะฉะนั้นน่ะเรามีความรู้มากกว่าเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ว่าเราถึงวิมุตติหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนนะอย่างน้อยครูบาอาจารย์ท่านรู้ว่า ในหนึ่งนาทีเนี่ยมีหนึ่งส่วนสี่วินาในหนึ่งส่วนสี่นาทีเนี่ยที่มีรู้มากกว่าหลงเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์บอกว่านั่นแหละค่ะคือ คือเรารู้ในปัจจุบันขณะแล้วนะ อืม เพราะนั้นคือนั่นแหละกิเลสที่เหนื่อยหนาวใจเสียใจกังวลใจคับข้องใจทุกข์ใจอยากท้ออยากถอยจากสิ่งเดิมๆ มันไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ มันคือตัวรู้ที่เราแยกรู้กับหลงออก มันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเติบโต เราตื่นและเรารู้ เราตื่นรู้กำลังเติบโตเกินกรอบเดิมๆของเรา เราต้องกล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป งานใหม่บทบาทใหม่ชีวิตใหม่การตื่นรู้ใหม่ๆแนวทางใหม่ๆจะค่อยๆปรากฏอย่างสงบและมั่นคง ความรักในพลังงานนี้มันมันไม่ทอดทิ้งตัวเองนะ ต้องไม่ทอดทิ้งตัวเองอย่างน้อยต้องรักตัวเองให้มากๆ โอบกอดตัวเองมาสะท้อนการเยียวยาความสัมพันธ์ทั้งกับตัวเองกับผู้อื่น แต่เน้นในหัวใจในจิตใจของตัวเองค่ะนะคะ มันเป็นช่วงที่เราได้เรียนรู้ตัวเองมา แล้วก็ฟังเสียงของตัวเองโดยไม่ตัดสิน อืม เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหาความรักอยู่ความรักเดินเข้ามาหาคุณเองนะ โดยรูปแบบที่วันนี้มันอ่อนโยนมากกว่าที่คุณเคยเจอค่ะนะ การเงินเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้มาแบบฉับไวหรอกมาแบบพอเหมาะพอดีและยั่งยืนนะ มันเหมือนมรดกที่ตกทอดมาเรื่อยๆ เรียกว่ามันมาจากความตั้งใจไม่ได้มาจากความโลภนะคะ การแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นจะสะท้อนกลับมาเป็นพลังงานทรัพย์ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอนันตอนันตจักรวาลสร้างสรรค์ให้พอดีกับเส้นทางชีวิตของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะ เรียกว่าผู้กล้าวางคือผู้ที่พร้อม พร้อมรับชีวิตบทใหม่ค่ะนะ ก็เพื่อนๆเรียกว่ากำลังเหมือนลอกคราบตัวเองนะคะนะ ก็เป็นสัญญาณของการตื่นรู้ค่ะนะคะ ขอให้ท่านเดินทางต่อด้วยความเมตตาตนเองค่ะ ขอให้เชื่อมั่นนะคะ แสงสว่างค่อยๆเปิดทางอยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ท่านได้มาพูดคุยส่งพลังกดไลค์กดแชร์นะ ให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ ขอสักการหนึ่งการติดตาม หนึ่งการติดตาม การไลค์การแชร์ ก็ขอให้ทุกดวงใจที่ได้รับสารนี้ได้รับพลังงานนี้ได้รับความเยียวยาได้รับความสงบค่ะนะคะ แล้วก็นิ่งดูรู้ปล่อยไปปล่อย นิ่งดูรู้ปล่อยไปทุกเรื่องราววางได้ทุกปัจจุบันขณะไปด้วยกัน ยิ้มน้อยๆท่ามกลางความวุ่นวายนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ